สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปเดินชมวัดเกาะลอยกันนะครับผม อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ เกาะลอยเป็นท่าเรือที่จะย้ายที่จะลงเรือไปเกาะสีชังนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านบนกันเลยครับผมอันนี้ขึ้นมาด้านบนวัดแล้วนะครับผม ดูบรรยากาศครับ มีเรือไปที่เกาะสีชังด้วยนะครับ นู่นครับเกาะสีชังขึ้นมาข้างบนนี้วิวดีมากเลยครับ อันนี้เป็นอะไรท่าเรือบ่ ท่าเรือที่จะนั่งไปเกาะสีชังนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือที่จะพาเราไปนะครับผม แต่วันนี้เราไม่ได้ไปนะครับ เป็นรอบๆเกาะลอยนะครับผม จะมีศาล เทพเจ้ากวนอูด้วยนะครับ สร้างใหม่ด้านโน้นก็จะเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมครับผม นั่งเรือไปเกาะสีชังก็จะประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ ไปถึง เนี่ยครับ มองไปข้างล่างขึ้นไปข้างบนวัดนะครับผม ก็จะเห็น วัดก็ไม่ไม่ใหญ่นะครับ เป็นวัดเล็กๆ พื้นที่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ด้านข้างก็จะเป็น ทะเลล้อมรอบเลยนะครับ น้ำสวยมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมนะครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิตครับผม Yhong Forlife ครับ สวัสดีครับ